สวัสดีค่ะพ่อเคนค่ะ
เออหวัดดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อเคนค่ะ
อ่า
ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 คลิปนี้เป็นคลิปที่2เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออเออ
ค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่น บอกสู่ฟังนี่คุณพ่อฝันอย่างไรเนาะ
ฝันจังซี่ว่านี่ ฝันว่าลูกชายนั่น บักไส้นั่น
ค่ะ
ไปพ่อพาไปอำเภอแน่มันว่า ไปก็ไปตัวเจ้าเพิ่นมีธุระอิหยัง เอามอไซค์เจ้าน่ะเพิ่นว่า บ้านมันก็เป็นคนขับ มันให้สอนมัน
ค่ะ
ไปพาขับไปจังซี่ ทางมาโลโคเคมาหยังทางนี่ว่า พูนทางเขาเฮ็ดใหม่น่ะ มันจังดีก็ได้ว่านะ
อืม
บาด มันก็เลยจอด อ่ะเจ้าขับว่าบาดมันว่า
อืม
เออ มันเป็นคนซ้อนบาด
ค่ะ
มันให้พ่อขับ ก็เลยขับ ไปขับไปบ้านไปพ่อบ้านหนึ่ง คนซ้อนเส้นซ้อนเส้นเขาบอกกันอย่างนั้นละ บ้านก็เลยจอด คุยกับเจ้ากับเขาเจ้าอยู่หั่นนะ
ค่ะ
บ้านเนี่ยเจ้าก็ไปยามไรบักไส้น่ะลูก มันลงไป พุ่น ปาดลงไปอันสาเขาพุ่น ไปรออยู่สาเขาพุ่น
ค่ะ
มาก็ได้ว่า มึงไปจังได๋ท่านน่ะ มึงไปไสท่านว่าหั่นน่ะ ข้อยไปรอเบิ่งสาเขาไปเบิ่งป่าเพิ่นว่า
อืม
บ้านนี้มี แม่กับลูกนำคนมันมาได้บัด
ค่ะ
มา เพิ่นละมากันบาดนี้ไปตั้งแต่เพิ่นไปคุยผู้สาวอยู่สาพุ่น
โอ้
อีนายเป็นแม่ฮ้าง
ค่ะ
มากันบาดนี้มาผู้สาวเพิ่นพามาเฮียน เพิ่นก็ติดทางเลยแหละติดถนนเลย
ค่ะ
นี่ละเฮียนข่อยเพิ่นว่า เขาก็เอิ้นไปเบิ่งเฮียนเบิ่งซ่านเขา เฮียนเพิ่นก็เป็นเฮียนน้อยๆทั้งมุงอันแอมและทั้งหัวบาดนี้ทั้งกับทั้งข้างสองทาง
ค่ะ
เฮ็ด เฮ็ดกระท่อมน้อยน่ะนะ
อืม เป็นกระต๊อบ
แนว แนวคนเบิ่งฐานะก็คือบ่ร่ำบ่รวยอิหยังดอก
ค่ะ
เขาเฮ็ดให้ซ่อมเบิ่ง
ค่ะอืม
บาดนี้ว่าเพิ่นก็มากอดกัน กับอีนายน่ะ
ค่ะ
ลูกมันก็มี สิเอา มึงมักอยู่เสมอไส มักตัวมันว่าถามผู้หญิงอีกมักมันอยู่บ่สิเอามันอยู่บ่ล่ะ เอาคันเพิ่นเอามันว่า
อืม
บาดนี้คันจะเอาอีหลีบาดนี้พี่น้องเขาก็มาเด้ มาตุ่มมาโฮมกันคันจะเอาอีหลีก็
ค่ะ
ให้พ่อให้แม่เอาพี่เอาน้องมาตัวอันเขาเจ้าว่า
ค่ะ
ก็ฮอดนี่ละก็ได้ให้เมียไป
อืม ฝันซ้ำนี่เนาะ ค่ะ มีฝันต่อไปอีกบ่
ฮะ
มีฝันแบบ
บ่
มีฝันเดียวฝันซ้ำนี่
ก็บะ ยังบ่ทันได้ตกลงว่าเขาร้องเขาหยังดอก
ค่ะ
มัน มาคิดว่าโอ้ เฮ็ดจั่งใดเมียมันก็มีคันเมียมันรู้นี่มันสิบ่เวียนหน้าห้อยบ่
อื
<laughs> ความคิดนะ
ม ค่ะ
มันสิบ่ผิดกันบ่คิดว่ามันก็มีเมียอีหลีเนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะ
ในความฝันก็คิดว่ามีเมียในตอนนั้น
เออคิดว่าเมียมันก็มีมันจั่งใดสิมาเอากับเขาอีกว่าซั่นนะ
อืม ค่ะ
นี่ล่ะ
มานี่คุณพ่อสิให้แนวทางตัวใดน้อ
ฮะ
ในความฝันนี้
ในความฝันนี่บ่ คันสมมุติตีเป็นตัวเลขบ่
ค่ะ
ก็สิตีว่าสาหยังก็เป็น4ผู้หญิงก็เป็น4บ้านเด็กน้อยก็ผู้หนึ่งบ้านก็สิว่า441
441
เออสามตัวนี่
อืมคุณพ่อสิให้ตัวนี้
เออบ้านนี้มันก็มาเข้ากับทะเบียนรถนี่ ทะเบียนรถก็417บ้านนี้
ทะเบียนรถ417
เออ
เพราะว่าคุณพ่อได้ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้
คันนี้เออ
อืมค่ะ
นี่ล่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขมอเตอร์ไซค์ของคุณพ่อนำเนาะค่ะ
เออเออ
เพราะว่าคุณพ่อนี่ได้เปลี่ยนกันขี่กับลูกชายแม่นบ่
เออเปลี่ยนกันขี่
ที่แรกคุณพ่อขับ
ที่แรกมันลูกชายครับ
อ๋อที่แรกคุณลูกชายขับ
เออ
บาดนี้ก็มาเปลี่ยนให้คุณพ่อขับ
เออ นี่ล่ะ
มอเตอร์ไซค์คันนี้พาขับไป
เออนี่
ค่ะ
คันนี้ล่ะไป
แต่ว่าตัวเลขที่คุณพ่อตีให้ก็คือ
เออ
441เลข3ตัว2 ตัวมีบ่บัดนี้
เออ ฮะ
2ตัวมีบ่
สองตัวก็ตัดเอา41 41 14บาทก็เท่านั้นแล้ว
เท่านี้
เออคือสิเอาขึ้น
44มันก็ออกไปแล้วเนาะ
ฮะ
44มันออกไปแล้วแต่ก็บ่แน่เด้อค่ะท่านผู้ชมออกแล้วก็ออกอีกได้เนาะ
เออเออเออ บาทก็สิมาตัดเอา ผู้ชาย อีบนว่าน้ำหกเลยล่ะ
อืม
หันบ่ได้บอกว่าหก เจ้าว่าผู้ชายน้ำยังกันวะ จักแล้วหรอวะ มาเทศแล้วมันจังเว้าบอกอีนี้ฟังให้เด้อ ผู้ชายน้ำหกมันว่า
ผู้ชายน้ำหก
เออคือจะเอาขึ้นไปหันอยู่บ่
แล้วแต่คุณพ่อค่ะคุณพ่อสิให้ท่านผู้ชมทางบ้านบ่ ถ้าให้ท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางก็ได้ค่ะคุณพ่อ
ถ้าว่ามัน เออ
เว้าเป็นแนวทางให้เพิ่นก็ได้เนาะค่ะ
เออคืออันเอากันไว้บ่
กันไว้ก็ได้
มอเลขทะเบียนมอไซค์มัน417
417
เออบาดนั้นก็เฮาเอา416ไปบ่
เอา416นำบอกคุณพ่อ
เออเออรถ
หรือบ่ก็เอา2ตัว46เนาะ
เออ
ค่ะเพราะว่าเลข 3ตัวมันมีแล้ว
เออก็ตัด เอาเนาะ
ค่ะ
ตัดเอานำ
ก็441เนาะคุณพ่อให้แล้วตัดเลนก็คือ4114 แล้วก็4664เนาะ
เออ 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 เออนี่ล่ะ
ค่ะให้เพิ่นกลับเอานำค่ะ
ตัดเอา
คุณพ่อก็มีซ้ำนี่เนาะ
เออก็มีซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ ให้คุณพ่อเพิ่นไปพักผ่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะมารบกวนคุณพ่อสักพักหนึ่งแล้วเนาะค่ะ
เออ
ค่ะเดี๋ยวหลังจากจบจากคุณพ่อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ
เออ
ค่ะขอบคุณพ่อเคนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
อ้าวเออเออ ตรงนี้เลย
ค่ะนี่ก็เป็นเลขทะเบียน
อยู่ นี่แหละทะเบียน
มอเตอร์ไซค์ของพ่อเคนเนาะค่ะ
เออ ท่านที่พัน
417เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
417ค่ะท่านผู้ชม
เออ เคยได้
ห่วยบ่แม่นเข่าหรอบ่เนาะปีกๆมานี่หึ
เคยได้ทีหนึ่งอะไรตรงๆเลยละ
ค่ะ คุณพ่อเคยได้เทื่อนึงแล้วว่าสั่นตรงๆเลยเพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของพ่อเคนค่ะในงวดวันที่
เออ เออ
16พฤศจิกายน2567นี่ค่ะ
เออ
เดี๋ยว แอดเขียนให้ท่านผู้ชมทางบ้านแคปหน้าจออีกเทื่อนึงเนาะค่ะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภ ได้รางวัลใหญ่กับพ่อเคนสุขูสุคนค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ
เออ เออ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเคนค่ะในงวดวันที่16พฤศจิกายน2567นี่ค่ะพ่อเคนเพิ่นฝัน ที่2เนาะค่ะคลิปที่2ของงวดนี้ค่ะเพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะในความฝันนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่นเนาะค่ะไปกับลูกชายเพิ่นเนาะค่ะแต่ว่าเปลี่ยนกันขับเพิ่นว่าที่แรกนี่ลูกชายเป็นคนขับให้พ่อเคนซ้อนเนาะค่ะหลังจากนั้นก็ไปจอดแล้วก็ให้พ่อเคนนี่เป็นคนขับ ลูกชายเป็นคนซ้อนเพิ่นว่าค่ะเปลี่ยนกันเนาะค่ะ หลังจากนั้นพ่อเคนนี่ขับไปได้สักพักหนึ่งก็เลยจอดเพิ่นว่าคุยกับชาวบ้านเพราะว่าเห็นชาวบ้านบักหลายคนเพิ่นว่าเลยจอดคุยจอดถามแนมไปอีกเทื่อนึงลูกชายย่างลงไปหนองสาเพิ่นว่าจักหนองสาไผเพิ่นว่ามีเถียงกระตอบพร้อมเพิ่นว่า แล้วก็มี สาวแม่ฮ้างเนาะค่ะ กับลูก ผู้หนึ่งเนาะค่ะย่างลงไปหาว่าซั่นแล้วก็ได้เว้าได้คุยกันกับลูกชายพ่อเคนแล้วก็มักกันเพิ่นว่าค่ะมักกันก็ตกลงปลงใจให้ผู้เฒ่าผู้โอมาสู่ขอเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าพ่อเคนเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขในความฝันนี่มาเนาะค่ะก็สิมีเลข3ตัวกับ2ตัวค่ะเลข3ตัวนี่พ่อเคนเพิ่นให้441เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝัน4นี่ตัวแรกนี่ตีมาจากน้องสาเพิ่นว่าน้องสานี่มันสี่เหลี่ยมเพิ่นว่าตีเป็น4เพิ่นว่า4ตัวที่2นี่ตีมาจากผู้หญิงเพิ่นว่าผู้หญิงนี่น้ำ4เพิ่นว่า แล้วก็1นี่ตีมาจากเด็กน้อยเพิ่นว่าค่ะพ่อเคนก็เลยให้เป็น441เนาะค่ะเลข3ตัว คุ้มที่2เนาะค่ะ เลข41ตัดเลนมาจากเลข3ตัวค่ะแล้วก็55กับ66นี่เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ อันนี้เลข2คุ้มนี่55กับ66พ่อเคนนี่เพิ่นให้มาหลังคลิปเนาะค่ะหลัง ถ่ายทำคุณพ่อเพิ่นบอกว่าลง55กับ66ให้นำแน่เพิ่นว่ากันไว้เพิ่นว่าค่ะเพราะว่าผู้ชายนี่2คนเนาะค่ะผู้ชายบางคนก็ตีเป็น5เนาะค่ะผู้ชาย2คนก็55เพิ่นว่าค่ะเพราะว่าขี่รถซ้อนกันเนาะค่ะ บางคนก็ตีเป็น6เนาะค่ะผู้ชายนี่ตีเป็น6เพิ่นก็เลยให้66กันไว้นำเนาะค่ะ แล้วก็เลขมอเตอร์ไซค์ค่ะที่ขาดบ่ได้เนาะค่ะเลขมอเตอร์ไซค์เพราะว่าคุณพ่อนี่ฝันได้ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ขับมอเตอร์ไซค์เทิงคุณพ่อเองเทิงลูกชายเพิ่นเองเนาะค่ะเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์417เนาะค่ะเลข3ตัว417เนาะค่ะก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะแล้วก็46เนาะค่ะเป็นตัวกันเพิ่นว่าเอาไว้นำแน่เพิ่นว่า46เพิ่นว่าค่ะ ผู้หญิงน้ำ4ผู้ชายน้ำ6เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็น46เนาะค่ะเป็นแนวทางของพ่อเคนค่ะในงวดวันที่16พฤศจิกายน2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเคนสุขหูสุขคนค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ